สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ ระยะนี้เอ่อเป็นช่วงโควิดค่ะ หลายคนก็มีเวลาว่าง ก็มีคอร์สออนไลน์ต่างๆ มากมายค่ะ น่าสนใจมากๆเลย และหลายๆคอร์สก็ราคาไม่แพงเลยค่ะ บางคอร์สก็ฟรีด้วยซ้ำ ตอนนี้หลายๆคนค่ะ ก็เรียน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 นู่นเรียนนี่เรียนไปหมดเลย ตัวเองก็เหมือนกันค่ะ ตัวเองก็เรียนเยอะเหมือนกัน จนมีคำถามกับตัวเองว่าเรียนเยอะขนาดเนี้ย ได้เอาสิ่งที่เรียนเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตหรือเปล่า ได้ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นหรือเปล่า และหลายๆครั้งก็พบว่าไม่ ไม่ได้เอาไปใช้ รู้แต่ว่าเรียนแต่ยังไม่ได้เอาไปใช้ ยังไม่ได้นำมาสรุป นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน ในหลายๆครั้งก็ไหลไปตามกระแสมีเรื่องราวมากระทบก็เกิดขึ้นได้แบบในชีวิตประจำวันก็เป็นแบบนั้นเลย เหมือนกับไม่ได้เรียนเลยค่ะ มันคืออะไร กลับมาถามตัวเอง เฮ้ย นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ มันเป็นยุคที่ข้อมูลข่าวสารเข้ามาเยอะมาก มันมีความว่าตื่นความรู้อะค่ะ เราตื่นไปหมดเลย เราอยากเรียนไปหมดเลย ไอ้นั่นก็อยากเรียน ไอ้นี่ก็อยากเรียน แต่คำถามคือ เรียนแล้วได้นำมาประยุกต์ใช้ไหม ชีวิตคุณดีขึ้นไหม หรือว่ามันทำให้คุณยุ่งขึ้น จน จนทำให้คุณไม่มีเวลา ไม่สามารถจัดสรรเวลา ไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญได้ ไม่สามารถนำสิ่งที่ควรจะเรียนรู้มาแล้วเอามาใช้ในชีวิตประจำว่าประจำวันได้ อันนี้คืออะไรคะ มันคือการตื่นความรู้ แต่เราไม่ได้มีความรู้เลย เราเหมือนจะได้รับความรู้ค่ะ แต่เมื่อความรู้นั้นค่ะ ยังไม่ได้ถูกนำมาปรับใช้ มันก็เท่ากับเราไม่มีความรู้นั่นแหละค่ะ ก็เลยกลับมานั่งถามตัวเองว่า ถ้าเรียนแล้วไม่นำมาประยุกต์ใช้หรือมาตกตะกอนหรือมาตกผลึกให้มันเกิดประโยชน์ มันจะมีคุณค่าอะไรคะ ไม่ทราบเพื่อนๆคนอื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้คือตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็ได้คำตอบว่าเรียนแล้วนำมาปรับใช้ เพราะเรียนรู้แล้วเราก็ต้องต้องทำอะไรใหม่ๆ วิธีคิดใหม่ๆ วิธีการทำอะไรใหม่ๆ เพราะอะไรคะ เพราะวิธีคิดเดิมๆ การทำสิ่งเดิมๆ เราก็ได้ผลลัพธ์เดิมๆอะค่ะ ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ เราก็ต้องทำอะไรใหม่ๆ และมันดีมากเลยถ้าเราเรียนรู้แล้วเรานำมาประยุกต์ใช้ เห็นด้วยไหมคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ